สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้มาพบกับพ่อลูกรีวิวนะครับ EP ที่ 11 เนาะ
ครับผมวันนี้ก็จะพามาชมรถที่เป็นรถไซส์ขนาดครอบครัวนะครับเป็นรถ PPV SUV อะไรประมาณนี้
ครับ ครับนะก็เอาคุยกันแบบสบายๆดูกันเพลินๆนะครับคุณผู้ชมนะก็วันนี้ก็จะขาย พามาดูพวกรถครอบครัวนะ
อ่า
เหมาะกับ คุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่กำลังอยากจะ ขยับขยายอยากจะเปลี่ยนรถให้มันนั่งได้เยอะขึ้นอาจจะมีลูกมีเต้าอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำกับลูกชายผมนะอันนี้ชื่อน้องมาร์คนะครับ
อ่า ครับ สวัสดีครับ
นะน้องมาร์คเนี่ยก็ อยากให้คุณผู้ชมรู้จักไว้เพราะว่าผมเนี่ยก็จะปั้นนะให้เขาเนี่ยมาดูแลกิจการนะก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็แล้วเรามาเริ่มกันเลยไหมมาร์คจะได้ไม่เสียเวลาคุณผู้ชมนะ
ได้ครับ โอเควันนี้ก็มีรถครอบครัวอย่างที่บอกไปนะครับผมอย่างข้างๆผมคันแรกเลยแล้วกันเป็น
ครับ
Honda CR-V นะครับผมคันนี้เป็น 2.4 เป็นรุ่นพิเศษเป็นรุ่น Black Edition นะครับผมก็จะมาชุดแต่งที่เป็นสีดำทั้งคันเลยปีใหม่ด้วยเป็นปี
ครับ
2021 นะครับผมเลขไมล์ก็ว้าวสุดๆเลยคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 10,000 กิโลไม่ต่างอะไรกับป้ายแดงเลยเดี๋ยวให้พ่อพูดหน่อยว่าคันนี้มี
ได้คันนี้พ่อเป็นคนประมูลมาเองนะมันเป็นรถยึดนะครับจากธนาคารมาก็คือเจ้าของเนี่ยน่าจะ
อ่า อืม
เจอพิษเศรษฐกิจนะ
อ่า
ก็อาจจะแบบว่าวางแผนเรื่องธุรกิจได้ไม่ดีนะแต่ว่า พ่อเขาไปดูสภาพรถแล้วว่ารถเนี่ยมันไม่มีชนไม่เคยทำสีเลยด้วยซ้ำคันนี้นะ
อืม
แล้วสวยมากแล้วเป็นรุ่น Black Edition ด้วยนะคนที่มองดูรถป้ายแดงเนี่ยถ้าจะซื้อ CRV ตัวนี้นะ มีเงินแต่ซื้อไม่ได้นะมาร์ครู้ไหมเพราะว่ารถเขาไม่มีเขาให้รอคิว
ทำไมอ่ะ อ๋อ อ๋อ
รออย่างน้อยต้องมีประมาณเนี่ย3 ถึง 5 เดือนนะบิ๊กนะใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมนะครับ เปิดใจนะลอง ดูรถมือสองเนี่ยนะครับแล้วก็หาข้อมูลศึกษายังไม่ต้องมาเชื่อผมนะฮะเพราะว่าอย่าเชื่อใครผมแนะนำคุณผู้ชมนะครับให้หาข้อมูลนะครับศึกษาด้วยตัวของท่านเองนะครับจะได้ไม่โดนหลอกนะของผมเนี่ยเราสามารถเช็คประวัติจากศูนย์บริการ
อืม
เราสามารถเช็คประวัติจากบริษัทประกันภัยที่เขาเคยทำไว้ได้
อ่า
ว่าเคยมีเคลมไหมเคยมีทำไหม
ครับ
นะเพราะรถปีใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเขาซ่อมเขาซ่อมศูนย์กัน
อืม
นะก็อย่าไปเชื่อใครนะครับเช็คดูคันนี้เนี่ยรถไม่เคยทำเลย
อืม
รถสวยเหมือนรถสภาพป้ายแดงเลยยังอยู่ใน warranty ศูนย์ด้วย
รถนางฟ้าเลย
นางฟ้าเลยนางฟ้าเทวดาตกสวรรค์มาเลยคันนี้นะ
อืม โอ้โห
ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็เป็นรถน่าใช้คันที่หนึ่งเลยนะคันนี้นะ
สุดยอด ขอแจ้งราคานิดนึงนะครับผมรถนางฟ้าคันนี้สภาพหล่อๆเท่ๆนะคันนี้ราคาอยู่ที่1,197,000 บาทนะครับผมก็ออกรถฟรีดาวน์เนี่ยเอาไปผ่อนได้เลย 20,000 บาทต่อเดือน
ครับ
ครับ
ถ้าเป็นป้ายแดงก็ต้องมีผ่อนประมาณสัก ใช้เงินออกรถเนี่ยจะเยอะกว่านี้ใช้เงินออกรถเนี่ย
อืม
CRV น่าจะต้องมี 200,000 อัพอะครับนะแต่ว่าคันนี้เราใช้เงินเนี่ย0
อ่า
บาท
อ่าฟรีดาวน์ได้เลย
นะ ออกรถ999 บาทนะโอเค
ครับผม คันต่อไปข้างๆกันเลยก็จะเป็น CRV นะครับเหมือนกันนะครับผมแต่คันนี้เนี่ยเป็นดีเซลเครื่อง 1,600 ซีซีนะครับปี 2017 คันนี้เนี่ยราคาค่อนข้างที่จะพิเศษเลยอยู่ที่ 787,000 บาทเอง อ่า
ว่าโอเคเป็นทางเลือกนะครับ CRV ก็ยังมี2คันนะมีคันนี้เป็นเครื่องดีเซลบางคนบอกว่าชอบดีเซลดีเซลเนี่ยมันประหยัดมักรู้ไหมเครื่องดีเซลจุดเด่นก็คือทนประหยัดนะก็บางคนก็
อ่า
จะชอบมากแล้วเครื่องยนต์ดีเซลจะแพงกว่าเครื่องยนต์เบนซิน
อ๋อ
นะสังเกตไหมว่า ถ้ารถเหมือนกันเนี่ยถ้าเครื่องดีเซลเนี่ยมันจะแพงกว่า
อืม
ซีซีเท่ากันนะจะแพงกว่าเยอะแพงกว่าเยอะเลย
เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันกว่า
ประหยัดน้ำมันกว่าทนทานกว่าแล้วก็ต้นทุนการผลิตเนี่ยสูงกว่า
อืม อืมอืม
นะคันนี้ก็จะเป็นทางเลือกให้นะก็คือเป็นรถสีขาวดูครอบครัวแต่ว่า ใส่ขุมพลังดีเซลเข้าไปเน้นเรื่องประหยัด
อืม
อัตราเร่งก็ดีแล้วก็แรงแล้วก็ทนทานแล้วก็ประหยัดข้อดีของเขานะคันนี้วิ่งเยอะนิดนึงนะครับคุณผู้ชม
อ่า อืม อืม
แต่ว่าเรามี warranty ให้แล้วก็อย่างที่พูดไปทุกคลิปนะครับรถเป็นรถจาก corporate นะก็จะมีการ maintenance เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับยางเยิงทุกอย่างเนี่ยใหม่หมดนะรถเนี่ยถ้าเราดูแลถึงเนี่ย อายุการใช้งานมันจะนานมักเชื่อใช่ไหม
อืม เชื่อครับ
เพราะว่ารถตัวเองซื้อมาเนี่ยใช้กี่โลนะ
รถที่ผมซื้อมาก็ใช้เองนะซื้อมา170,000กิโลทุกวันนี้ใช้มาประมาณครึ่งปีแล้วก็ไม่มีปัญหาครับผม
ใช่นะญาติพี่น้องของเราที่พ่อแนะนำให้ก็รถก็วิ่ง
อ่า
200,000 โลเนาะ
200,000โล
ก็ผมก็ยังกล้าแนะนำไม่ใช้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าดีจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้หลอกนะลูกชายตัวเองให้ใช้รถ
อ่า
170,000 โลเลย
อืม
นะ
ครับผม
ให้เขาผ่อนเองด้วยนะครับจะได้ดูแลตัวเองได้
ผ่อนเองครับ
นะแล้วก็มาถึงไฮไลท์ที่อยากพาคุณผู้ชมมาชมนะครับนี่เลย กองทัพ Fortuner นะครับอันนี้เป็นส่วนเดียวนะครับที่จอดหน้าร้านเนาะแล้วก็จริงๆแล้วเรามีอีกแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำรายคันเลยนะว่า
อ่า ได้
มีแบบไหนยังไงบ้างอ่ะมาร์คเริ่มเลย
อ่ะ ครับผมเดี๋ยวคันแรกกันเลยนะครับผมคันนี้เป็น Fortuner 2.4V ปี 2018 นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลอ่า
2018 วิ่งเท่าไหร่นะครับ
วิ่งอยู่ที่ 140,000 กิโลครับผมราคาสุทธิอยู่ที่
อ่าฮะ
967,000 บาทคันนี้
ก็เป็นตัวที่มีดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับแล้วก็เป็นรถสีดำนะครับทะเบียนก็สวยดีนะครับ244นะแล้วก็เป็นรถที่น่าใช้มากนะบอกเลยว่า Fortuner เนี่ยเป็นอะไรที่อเนกประสงค์จริงๆ
อืม
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมก็ถึงขายดี
อ่า
มันขับดีมันประหยัดน้ำมันมันพร้อมลุยมันเข้าเมืองก็ดูดีมันเรียกว่ามันตอบโจทย์อะ
อืม
ตอบโจทย์คนไทยไม่แปลกหรอกที่เขาขายดีนะ
อ่า
แล้วก็รถใหม่ป้ายแดงเนี่ยตัวเนี้ยประมาณ1,400,000 กว่าบาท
1,400,000กว่าบาท
อันนี้เราเหลืออยู่นะเท่าไหร่นะ
เหลือ 960,000 17,000 ก็หายไป 500,000
save ไป 400,000เกือบเกือบ500,000
ใช่
นะแล้วผ่อนดูเดือนประมาณเท่าไหร่นะ
17,000 บาทครับ
17,000 บาทก็ได้รถแบบรถครอบครัวรถที่แบบว่าใช้ยาวๆเลยไม่ต้องมานั่งกลัวเรื่องซ่อมเรื่องบำรุงอะไรเลยใช้กันยาวๆเลยจะอยู่เมืองจะเข้าป่าได้หมด
อืม อืม อ่า อืม
อเนกประสงค์จริงสมชื่อนะก็คันนี้เป็นคันที่หนึ่งเนาะ
ครับผม
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกัน คันต่อไปก็เป็นรุ่นเดียวกันเป๊ะเลย 2.4V ปี 2018 นะครับแต่คันนี้เนี่ยจะราคาสูงขึ้นมาหน่อย
ครับ
30,000 บาท อยู่ที่ 997,000 บาท
เพราะอะไรเพราะ
ราคาที่มันสูงขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเลขไมล์
วิ่งน้อยกว่าวิ่งเท่าไหร่วิ่งเท่าไหร่คันนี้
มันต่ำ วิ่งอยู่ที่ 90,000 กิโลครับ
คันนี้ 90,000 โล
อืม
บางคนเชื่อมั่นเรื่องรถขับน้อยๆก็เอาคันนี้นะ
อืม
ผมมีให้เลือกหลายแบบเลยเพราะว่า
อ่า
นานาจิตตังรู้จักคำนี้ไหม
อ่าก็
ต่างคนต่างความคิดเนาะเชื่อไม่เหมือนกันนะครับก็มีให้เลือกหลายๆแบบเลยนะ
อ่า ใช่ อืม
โอเคคันนี้ก็ไมล์ 90,000 นะคุณผู้ชมนะ
ครับ เหมือนกันเป๊ะ
จำทะเบียนไว้นะครับ1329นะครับ
ครับ
สีดำเหมือนกันคันถัดมา
คันต่อมานะครับผม คันนี้เป็น 2.4V ปี 2018 ได้ที่ว่าเป็นสีขาว แต่ไมล์เนี่ยอาจจะเยอะนิดหน่อย คันนี้เนี่ยไมล์อยู่ที่ 180,000 กิโลนะครับผม ราคาอยู่ที่ 977,000 บาท อืม
คันนี้วิ่งกี่โลนะ
วิ่งอยู่ที่ 180,000 กิโลครับ
โอเคแต่ว่าด้วยเพราะว่าน้องเขาเป็นสีขาว เนี่ยเวลาจะไปซื้อกันเนี่ย
น้อง
พวกพ่อค้ารถแบบเราเนี่ยจะแย่งกัน
อ่า อ่า
เพราะว่ามันขายดีกว่า
อืมคนไทยเนี่ยปกติชอบสีขาวมากกว่าเนาะ
คน ใช่ใช่คนจะนิยมมากเลยสีขาว
อืม
พ่อเองก็ชอบมาร์คชอบไหมล่ะ
เฉยๆชอบสีดำใช่
อ๋อมาร์คชอบดำใช่ไหม อ๋อไม่เหมือนกันผมชอบขาวเนี่ยลูกชายชอบดำแล้ว
อ่ะผมอยากรู้นะครับแฟนเพจชอบสีขาวสีดำมากกันลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย
ไม่ชอบขาวเนี่ยใจเหรอเอ๊ะเห็นพาไปเที่ยวเลือกแต่ขาวๆโอเค
แน่ใจ เอ้ย ไม่พูดเล่นนะครับ
โอเคอ่ะคันถัดมา
โอเค คันต่อไปนะครับผมเป็น 2.4V ปี 2019 ครับผม คันนี้พิเศษ คันนี้ใครต้องการไมล์น้อยๆเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน คันนี้ไมล์อยู่ที่ 44,000 กิโล วิ่งมาน้อยมาก ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมอยู่ที่ 1,127,000 บาท ผ่อนตลอดอายุสัญญาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 19,700 บาทครับผม
ใครชอบนิบเนียบเลี่ยมเลี่ยมแบบ perfect นะคันนี้นะ
อ่า
ตอบโจทย์เลยเพราะว่าบางทีแบบจ่ายแพงกว่าหน่อยก็เอาดีๆไปเลยคันนี้ตอบโจทย์
ใช่
40,000 กว่าโลใช้ยาวๆเลยครับนะ
อ่า สบายใจได้เลย
ก็เป็น
และ ที่เราก็รับประกันด้วยนะครับผมว่ารถทุกคันเนี่ย
ครับ
ไมล์แท้แน่นอนถ้าซื้อไปแล้วพบเจอว่าเป็นรถที่ชนหนักกับไมล์ตัดต่อน้ำท่วมอะไรเงี้ยเนี่ยเรารับซื้อคืนเต็มราคา
นะ ครับ นะรถทุกคันมี warranty นะคุณผู้ชมแล้วก็ก่อนจะ
อืม
มาซื้อนะครับทำการบ้านมาให้ดีเพราะว่าพอมาถึงหน้าร้านแล้วเนี่ยลูกค้าจะเขาเรียกว่า error
อืม
เพราะว่ามันมีให้เลือกเยอะจัดพอมันมีให้เลือกเนี่ยมันงงไปหมดเลยไม่รู้จะเลือกไงนะครับถามตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยต้องการแบบไหนยังไงนะครับบางคนชอบทำการบ้านมาดีแล้วรู้ว่าตัวเองชอบอะไรก็จะไม่สับสน
อ่า อืมครับ
บางคนเนี่ยถ้าไม่มีความรู้ก็ ก็อาจจะสับสนนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับเรามีพนักงานขายมืออาชีพนะ
อ่า
เดี๋ยวให้เขาชี้นำให้เขาบอกให้ว่าชอบแบบไหนแล้วก็ที่สำคัญเรามีการันตี
ครับ
จะได้มั่นใจได้ไม่ต้องซื้อแบบไม่ต้องหวาดระแวงอ่ะนะโอเคอ่ะคันตัดไปเลยครับ
อืม ใช่ ครับผมคันต่อมานะครับผมคันนี้เป็น FORTUNER 2.8V เป็นชุดแต่ง TRD Sportivo นะครับผมเป็นปี 2017 เลขไมล์เนี่ยก็อยู่ที่ 140,000 กิโลครับผม
อืม
ราคาอยู่ที่ 1,077,000 บาท
อืม
อ่า
ก็มาร์ครู้ไหมว่าตอนนี้ถ้าเป็น TRD แล้วเหลืออยู่1,070,000เนี่ย ถูกมากนะ
ถูกมาก
แม่งน่า
มือหนึ่งป้ายแดงนี่ประมาณเท่าไหร่
1.8 ล้าน
1.8 ล้าน
1.8 ล้านอ๋อเดี๋ยวคันนี้ไม่ได้ขับสี่ประมาณ1.7 ล้าน 7ถ้าขับสี่1.8
ล้านเจ็ด อืม
ล้าน
อืม
เนี่ยหลักจาก1.7 ล้านเหลืออยู่1,070,000
ใช่
หายไป 6-7 แสน
หายไป 700,000ใช่
โคตรน่าใช้เลย
แล้วส่วนตัวพ่อชอบไหมที่มันเป็นชุดแต่ง TRD
ชอบมัน TRD เนี่ยมันเป็นอะไรที่ แบบขนาดรถเก่าแล้วอ่ะ TRD ยังเท่เลยเห็น Fortuner พวกปี
อ่า
10 นะเขาเรียกรุ่นหน้ายักษ์อ่ะ
อืมอืม อ่าอ่า
ที่เป็น TRD แท้ๆ
ครับ
โอ้ยังเก่าและยังเท่อยู่เลยก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับโอเคนะอ่ะคันถัดมา
คันต่อไปนะครับผม คันนี้เป็น FORTUNER 2.8V ปี 2019 นะครับ แต่คันนี้ได้เป็นขับ 4ไมล์ก็น้อยด้วย ไมล์อยู่ที่ 86,000 กิโลครับผม
ครับ ครับ สายลุยสายเข้าป่านะครับบางทีจะแบบไปเที่ยวกับก๊วนเพื่อนๆเนี่ยเห็นเพื่อนๆพ่อไหม
อ่า
เขาจะมีไปเที่ยวออฟโรดกันเข้าป่านู่นนี่นั่นเนี่ยก็ต้องขับสี่นิดนึงเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า อ่า ครับ แล้วขับ 4เนี่ยเวลาเข้าป่ามันดีไงอันนี้ไม่ค่อยรู้
เพราะเวลาติดลมหรือเวลาขึ้นชันๆเนี่ยถ้ารถขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยสมมติล้อหลังติดแล้วเนี่ยล้อหน้าเนี่ยมันยังขับเคลื่อนได้มันก็พาล้อหลังไปแต่ถ้าเกิดถ้าล้อหน้าติดล้อหลังไม่ติดมันก็ยังพาขับเคลื่อนไปแต่ถ้าเกิดถ้ามันเป็นขับเคลื่อนแค่2ล้อเนี่ยสมมติขับเคลื่อนล้อหลังแล้วกัน
อ๋อ อ่า ครับ
ล้อหลังติดไปแล้วล้อหน้าไม่ช่วยก็ติดลมอยู่อย่างนั้นนะ
อืม
อะไรอย่างนี้นะ
ก็จะเหมาะกับการลุยการอะไรอย่างนี้มากกว่าอืม
ใช่แล้วก็การลื่นการอะไรต่างๆด้วยนะสายออฟโรดเนี่ยคุณลูกค้าคุณผู้ชมก็จะรู้ดีนะครับก็เอาเป็นว่าขับ4ก็มีให้เลือกแล้วกันและที่พูดมานี่ของเรานี่มีเกือบครบแล้วนะเนี่ย
ครับผม
นะก็มีหลายรุ่นหลายแบบให้เลือกเลยนะครับนะ
อืมใช่ อืม
คุณผู้ชมลองจำรายละเอียดดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ insert ราคากับยอดผ่อนให้อีกทีเนาะ
เดี๋ยว insert ให้ทุกคันเลย
โอเค ได้คันถัดไปเลยมาร์ค
ครับผม คันต่อไปครับผม คันนี้ก็จะเป็น FORTUNER 2.4V ปี 2019 ครับผม เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กิโลเป๊ะๆเลย ราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,067,000 บาท อ่า
โอเคก็อย่างที่บอกนะครับนานาจิตตังนะบางคนบอก 2,800 กินน้ำมันขับ4อันนี้ 2.4 ใช่ไหม
2.4 ครับผม
ใช่ไหมเขาก็ผลิตออกมาเขาผลิตมาให้2.4
ขับ 4 ด้วย
ก็มี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือใครบอก 2.8 กินน้ำมันก็มี 2.4 ก็
อ่า
มีให้เลือกเรียกว่ามีให้เลือกครบแล้วกัน
ก็คือไม่ว่าคุณจะชอบเครื่องยนต์เล็ก
เอามาที่เดียวมีให้เลือกครบเลย
เครื่องยนต์ใหญ่จะเป็น
ใช่
TRD ขับ 4 ขับ 2 เรามีให้เลือกหมด
ใช่ ใช่มันแล้วแต่ความเชื่อเลยแต่เอาจริงๆนะมาร์ค
อืมครับ อ่า
เพราะว่านะเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันเหรอ
ชีวิตจริงมันขับสี่พ่อก็ว่ามันก็ไม่ค่อยได้ใช้แต่สำหรับบางคนก็อาจจะได้ใช้นะ
อ่า
สำหรับคนที่วิ่งขึ้นเขาพวก ต่างจังหวัดอ่ะ
อืม
ที่ก็ต้องวิ่งแบบกรุงเทพต่างจังหวัดหรือวิ่งขึ้นเขาเนี่ย
อาจจะตอบโจทย์เขามากกว่า
ขับสี่มันเกาะถนนใช่
อืม
แล้วก็เครื่อง 2.4 2.8 เนี่ยไออย่างพ่อเนี่ยพ่อใช้รถพวกเนี้ย เราก็ไม่ได้สนเรื่องการกินน้ำมันเท่าไหร่แต่บางคนอาจจะสนไง
อ่า อืม
ก็ไม่คนเรามันไม่เหมือนกันไงก็เขาถึงผลิตออกมาให้เลือกเยอะๆอย่างนี้แหละ
อืม ครับก็เอาเป็นว่าใครที่หา Fortuner เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เท่าไหร่หรือว่าหลายๆหลากรุ่นเนี่ยก็มาที่นี่เนี่ยน่าจะจบแน่นอนเพราะว่าเรามีให้เลือกเกือบทุกรุ่นเลยอ่ะ
อืม ครับ อืม โอเคจะได้ไม่เสียเวลาคุณผู้ชมคันต่อไปเลยครับ
ครับผม คันต่อไป Fortuner 2.4V คันนี้เป็นปี 2019 ครับผมได้เป็นสีเทาดำเนาะคันนี้
ครับ
เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กิโลครับผม
ค่างวดเท่าไหร่คันนี้
ค่างวดอยู่ที่ 18,540 บาทครับผมราคาเนี่ยอยู่ที่
โอเค
1,57,000 บาท
อืม ก็โอเคคันนี้ก็เลี่ยมๆเลยใสๆเลยรถดูแบบดูดีมากแล้วก็ยางเยิงก็ใหม่ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่น่าใช้ส่วนตัวพ่อชอบสีนี้
มักก็ชอบสีนี้
มันดูผู้ใหญ่แล้วก็ไม่เหมือนใครดีนะ
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าสีเทาเมทัลลิกป่ะ
พอจะเรียกว่าเทาดำ
เทาดำ
เทาเมทัลลิกก็ได้
อ่า
นะโอเค
ก็สวยดีผมชอบ
อ่ะโอเคมาคันถัดไปเลยครับ
คันต่อไปครับผม คันนี้เป็น Fortuner 2.4V ปี 2018 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 92,000 กิโลครับผมราคาผ่อนเนี่ยอยู่ที่เดือนละ 17,500 บาท
นี่ก็สวยอีกแล้ว สวยหมดเลยแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมเลือกเลยครับนะเรามีหลายไมค์หลายเกรดหลายสี
ครับ
นะโอเคคันถัดไปเลย
คันต่อไปคันนี้หล่อมากจริงๆ
คันนี้ไฮไลท์คันนี้ไฮไลท์
คันนี้หล่อ 2.8V TRD ปี 18 แล้วก็เป็นขับ 4 ด้วย
ใช่แล้วก็เป็นหลังคาดำด้วย
เลขไมล์ หลังคาดำด้วยหลายคนตามหาเยอะมากนะครับ ลูกค้าเข้ามาอยากได้หลังคาดำก็วันนี้เราเอามาให้ดูแล้วนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 117,000 กิโลนะครับผม
มาจาก1,800,000เหลือ 1,247,000 โอ้โหน่าใช้มากคุณผู้ชมคันนี้นะ
สวยจริงคันนี้สวยจริง เวลาดำมันตัดกับขาวแล้วมันดูเข้ากันอะมันดูลงตัวมากเลย
รอ
ผ่อนตลอดอายุสัญญานะครับผมอยู่ที่ 21,750 แบบฟรีดาวน์
นะก็สนใจก็เข้ามา เป็นเจ้าของได้นะคันนี้ผมว่าน่าใช้คันนี้นะ
สวยจริงครับ สวยสวย
อ่ะโอเคคันนี้
คันนี้ครับผม 2.4V ปี 2018 ครับ คันนี้ก็ไมล์ค่อนข้างน้อยอยู่ที่ 90,000 กิโลครับผม ผ่อนอยู่ที่ 17,500 บาท ตลอดอายุสัญญา
โอเค ได้ก็พามาชมกันแบบหอมปากหอมคอเนาะ Fortuner ก็10 กว่าคันเนาะแต่จริงๆที่โชว์รูมเราเนี่ยยังมีรถให้เลือก
ครับ
มากกว่านี้นะครับนะแต่ว่าวันนี้เราเอามาให้ดูประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
อ่า
ก็ประมาณว่าให้ดูเป็นรถครอบครัวก็มี CRV มี Fortuner
ครับผม
นะจริงๆแล้วมันมีรถอย่างอื่นที่น่าใช้อีกเพียบเลยนะ
อ่า
มีรถที่เป็น ในดวงใจพ่อเลย Camry
อ๋อ
<laughs> เป็น Product Champion Camry Accord นี่พ่อก็เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่เพียบเลยนะครับคุณผู้ชมก็ลองเข้ามาดูนะ
นี่ข้างหลังเลยแคมรี่ ครับอืม อ่า
ก็รถทุกคันมี warranty นะครับเป็นลายลักษณ์อักษรผมย้ำอยู่ทุกคลิปเลยนะว่าการจะซื้อรถมือสองเนี่ยซื้อที่ไหนก็ได้ไม่ต้องซื้อที่เราก็ได้นะ
ครับ อืม
เราแค่อยากเป็นทางเลือกให้กับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าจะเลือกซื้อรถมือสองเนี่ยต้องถามหาการรับประกันที่เป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนะครับรับประกันอะไรบ้างให้เขาระบุไปไม่มีการเซ็นชื่อนะครับเพราะว่าการรับประกันด้วยปากเปล่าเนี่ยมันเป็นแค่ลมปากนะแต่ถ้าเกิดถ้าเรา
ครับ
เขามั่นใจผู้ขายมีความจริงใจในการรับผิดชอบจริงๆเนี่ยเขาจะผูกมัดตัวเขาเองด้วยการรับประกันเป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้นนะครับอันนี้ผมฝากไว้นะครับ
ก็รถทุกคันที่ผมพาไปชมในวันนี้นะครับผมก็ใช้เงินเนี่ยออกรถเพียงแค่ 999 บาทเลย แล้วออกรถ 999 บาทเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับผมก็ทางเราเนี่ยจะให้ฟรีไปเลยประกันภัยชั้น1นะครับผมแล้วก็พวกค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการอะไรเงี้ยที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับผมทางเราก็ให้ฟรีเนาะมูลค่า 20,000 แล้วก็อีกยังไม่พอนะครับผมเรายังมีค่างวดแรกให้อีกงวดหนึ่งเต็มๆไปเลย ก็คือซื้อไปเนี่ยขับฟรีไปเลยครับผม 70 วัน แล้วหลังจากนั้นยังไม่พอนะครับผมเราก็จะมีการซับค่างวดให้นะครับผมเป็นการช่วยผ่อนให้ประมาณ 5 เดือนอาจจะเป็นเดือนละ 2,000 นาน 5 เดือนนะครับผมแล้วก็ยังไม่พออีกมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีเต็มนะครับผมก็ใครสนใจเนี่ยก็ได้หมดนี่เลยครับผม
โอเคก็ทั้งหมดเนี่ยที่น้องมาร์คเนี่ยนะครับเขาบอกคุณผู้ชมไปเนี่ย
อืม
คือเราเนี่ยก็คุยกันว่าเราอยากมอบแบบสิ่งดีๆนะครับเราอยากแสดงความรับผิดชอบ
อืม
เราเป็นห่วงเป็นใยลูกค้าเราที่มาออกรถ
ครับ
นะแล้วเราก็อยากลดปัญหา ของพนักงานขายเราด้วยว่าจะต้องไม่ต้องมาเจอปัญหาจุกจิกเขาจะได้มีสมาธิไปนั่งทำงานเขา
อืมครับ
นะเรา เขาเรียกว่า เรา อยากทำตามสโลแกนของบริษัทเราอะนะ
ซึ่งคืออะไรครับผม
ความซื่อสัตย์และการตรงไปตรงมาคือคำสัญญาของเรานะครับ
อืม
นะแล้วผมก็เชื่อมั่นเรื่องพวกนี้มากนะครับสั่งสอนลูกชายสั่งสอนลูกน้องมาตลอดเลยว่าเราต้องซื่อสัตย์กับอาชีพเรานะครับเพราะว่าผมเนี่ยดำเนินธุรกิจมาเนี่ยเห็นคนหลากหลายนะครับจนว่าทำงานตั้งแต่อายุ 20 มา
อ่า
อายุ 19 ด้วย
ครับ
นะตอนนี้ผมอายุ 50 นะเห็นคนมาสารพัดเลย
30ปี อืม
นะสุดท้ายแล้วนะความซื่อสัตย์ความจริงใจเนี่ยการตรงไปตรงมาเนี่ยทำให้คนเจริญ
อืม
นะแล้วก็อยากฝากไว้ด้วยนะอยากให้เราแบบมี mindset แบบนี้นะครับลูกค้าเนี่ย
ครับ อืม
เขาจะสัมผัสได้ นะแล้วก็เราเองเนี่ยก็จะมีความภาคภูมิใจแล้วก็ศรัทธา
ครับ อืม
ในความดีของเรานะ
อ่า
ใครไม่เห็นไม่เป็นไรเราก็มุ่งมั่นทำของเราไป
ครับ
นะใครจะมาพูดจาดูถูกหรือจะพูดจาไม่เชื่อมั่นเรามันเรื่องของเขา
อืม
เราต้องยึดมั่นในการ ทำสิ่งที่ดีของเราต่อไป
ครับ
มันก็จะมีคนบางคนไม่เชื่อว่าเอ้ยพูดอยากขายของก็ไม่เป็นไรแล้วแต่เขานะมันต้องยึดมั่นในความตั้งใจในการมีความรับผิดชอบแล้วก็ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะอันนี้พ่อสอนเอาไว้นะ
อืม ครับ ครับ
พ่อลูกรีวิวนะผมเนี่ยพี่เต้ยเรียกพี่เต้ยแล้วกันนะ
ครับ
โอเคก็คลิปนี้
โอเคก็ อ่ะ
ลาไปก่อนดีกว่านะ
ลาไปก่อนครับผมก็
นะแล้วเดี๋ยว
เจอกันใหม่
รอบหน้าจะได้มาเจอกันใหม่โอเคบ๊ายบาย